ด้านคู่จิ้นเบอร์หนึ่งอย่างณเดชน์ ญาญ่าก็ยังคงรักษากระแสจิ้นให้แฟนคลับได้อินกันอย่างต่อเนื่องค่ะ งานนี้ทั้งคู่ก็ควงกันมารับรางวัลดารา popular พร้อมออกปากว่าไม่แคร์แม้จะมีคู่จิ้นคู่อื่นๆเกิดขึ้นมากมายในตอนนี้ค่ะ
ไม่หวั่นไม่หวั่นหรอกครับพี่ไม่หวั่นหรอกเราเราอยู่นี่มา สามสี่ ปีก็ถือว่าไม่นานแต่จริงๆเราก็เจออะไรมาเยอะเราก็แบบชิวๆแล้วตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรกดดันแล้วครับผมคู่จิ้นก็มีมีตัวอย่างหลายคนนะอย่างเช่นพี่กบพี่บุ๊กอย่างเงี้ยอ่าก็เป็นคู่จิ้นสมัยแบบอ่าก็ถือว่าเป็นตัวอย่างคู่จิ้น
คู่จิ้นแห่งยุคยินดีเดินสายรับรางวัลทุกเวทีนะคะ สวนทางกับนางร้ายหน้าสวยเอมมี่มรกตที่ประกาศจะไม่ขอรับรางวัลการันตีความเซ็กซี่จากเวทีไหนอีกแล้วล่ะค่ะ ตามรอยเพื่อนสาวร่วมวงการอย่างเมพิชชนาธิ์ไปติดๆค่ะ
มันก็จะมีจุดอิ่มของมันนะคะมีว่าทั้งตัวเราอิ่มแล้วก็ทั้งคนคนดูคนอ่านคนอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแล้วก็เราก็เปิดทางให้รุ่นเด็กๆรุ่นน้องๆเขาขึ้นมาบ้างอะค่ะผลงานเซ็กซี่ของเรามันก็ยังมีต่อเนื่องอยู่แล้วค่ะไม่ต้องตอกย้ำด้วยรางวัลหรอก